กัวแปลว่าขูด ซาแปลว่าพิษ กัวซาจึงแปลว่าการขูดพิษออกจากผิวหน้าของพวกเรา ทีนี้ฟังนะ เดรนน้ำเหลือง เดรนแปลว่าเอาออก น้ำเหลืองก็คือน้ำเหลือง เอาน้ำเหลืองออกจากจุดที่ไม่ควรอยู่ ที่มันขังค้างจนหน้าเราบวม จนกล้ามเนื้อของเรา มัดแน่น ดังนั้นวันนี้เราจะทำทรีทเมนต์การเดรนน้ำเหลืองออกด้วยการใช้น้ำมันบาหยาเอาออกค่ะ บีบน้ำมันออก3ปั๊ม1 2 3นะนิดนึงแถมนิดนึง ลงน้ำมันบาหยาค่ะที่ผิวหน้า ลงน้ำมันบาหยาที่ผิวหน้าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ดูนะ ลงน้ำมันบาหยาที่หน้าเลยเราจะไม่ล้างออกนะอันนี้ พี่ๆดูหน้าผากน้องนะ แววแวบ พี่ๆดูนะ แล้วก็ทามาที่คอ ถ้าไม่มีน้ำมันใช้อะไรคะถ้าไม่มีน้ำมัน baby oil มีไหมคะ baby oil มีไหมแต่ว่า baby oil ต้องล้างออกนะ baby oil ต้องล้างออกนี่ค่ะพี่ๆพอเราลงน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ๆดูค่ะ นะพี่ๆดูนะ กดจูจุ๊บแบบนี้ วางไว้ใต้คาง ตัวนี้เรียกว่าจูจุ๊บนะคะแล้วก็ดันมาแบบนี้
เสียบปลั๊กให้หน่อยเดียว
1 2 3 1 2 3แล้วก็ลาก1 2 3ขั้นตอนนี้คือการทำทรีทเมนต์ผลักน้ำมันลงไปในชั้นผิว และทำให้รูขุมขนเปิด
เสียบหรือยัง
นะคะแล้วทำให้ลมออกค่ะ ดูนะ1 2 3ดึงไปค่ะ1 2 3 1 2 3แล้วก็ดันมาแบบนี้1 2 3
ออม นวดได้ไหมเสียบก่อน
1 2 3ทุกคนดูค่ะ
ได้ใช่ไหม
เป็นกรอบชัดขึ้นเลยค่ะมุมปากนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไปที่หูค่ะแบบนี้นะ1 2 3 1 2 3ทุกคน อันนี้เราทำทรีทเมนต์ยังไม่ลงน้ำมันค่ะยังไม่ลงสเต็มเซลล์นะคะเดี๋ยวพอหลังจากที่เราทำทรีทเมนต์ตรงนี้เสร็จเราจะลงสเต็มเซลล์แล้วตามด้วยน้ำมันบาหยาอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้เราทำทรีทเมนต์แบบนี้ได้3วันครั้งนะคะ ดูค่ะ เขาจะแน่นขึ้นมากเลยค่ะพี่ๆค่ะดึงขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ นะคะที่พี่ดูนะ ส่งให้ เราทำจุ๊บจุ๊บเปรียบเสมือนเรานวดหน้าใช่ไหมคะใช่ค่ะพี่เพจประภาสีค่ะเปรียบเสมือนการคลายมัดกล้ามเนื้อเลือดไหลเวียนดีน้ำเหลืองโฟลไหลเวียนดีลมออกจากผิวหน้าของเราค่ะอ่ะพี่ๆค่ะดูนะ เนี่ยค่ะ แน่นหยิบไม่ได้เลยค่ะข้างนี้หยิบไม่ติดอยู่แล้วแต่ว่าหนักกว่าเดิมนะเนี่ยมันมีจับแล้วมันยังมีแบบนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะแต่อันนี้คือแบบแห้งไปเลยค่ะ